น้ำพริกกะปิ ใส่มะอึก ใส่มะนาว ใส่พริกขี้หนู ตรงนั้นคืออะไรย่า
ไหน
ที่ย่าตำไปแล้วอะกระเทียม
กระเทียมกะปิ
กระเทียมกะปิน้ำตาลปี๊บพริก
พริก
แล้วก็เพิ่มมะนาวใช่ป่ะมะอึก
ใส่ลูกมะอึกนะ แล้วกลัวไปดูที่ก็เลยไปโน้นเนี่ย
มีดคมต้องเกียบปากคกกันเลยแม่
ไม่รู้จะไปเสียบตรงไหน
ที่จริงมันคมอยู่แล้ว
ไม่ค่อยขม
มันเคยมือใช่ไหม
มันไม่ค่อยขม ถ้ากรีดมันก็ขมหน่อย
นี่คือมะอึกครับ ตัดหัวทิ้งก่อน
เพิ่งจะได้กินนี่แหละมะอึก น้ำท่วมตายหมด
กะปิต้องใส่ใบตองย่างหน่อยนะคะ หรือใส่ใบข่าหรือใบขมิ้นย่างก็ได้ค่ะ กลิ่นจะได้หอมๆแล้วก็สีจะได้สวยนะคะ จะไม่เหม็นคาวกะปิ ถ้ามีกุ้งแห้งก็ใส่กุ้งแห้งไปด้วยค่ะ วันนี้กุ้งแห้งหมดนะคะ ไม่ได้ใส่ เข้าไป นี่คือมะอึก มะอึกมันก็คือมะเขือเปรี้ยวนะแม่เนาะ ออกเปรี้ยวๆ ข้างในก็มีเม็ดเหมือนมะเขือเนาะ แต่เม็ดมันอ่อนนะ ต้น
นี่แก่ได้แล้วเพาะได้แล้ว
ก็เหมือนนี่เนี่ยมีหนามด้วยเนาะ นี่เราเอาไปปลูกเลยได้ไหมแม่ ไม่ต้องเพาะเป็นต้นนะ
ก็ ไป ต้องไปเพาะมันเป็นต้น ในอ่างในกระถางอะไรก็
เห็นเขาปลูกมะเขือเทศนะเขาเอามะเขือเทศลงไปในหลุมทั้งลูกงั้นนะแม่ เขาไม่
แล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นเอง
ใช่ ปลูกไปเลยหลุมนึง ถ้ามันเยอะก็ถอนออก ไปปลูกที่อื่นใหม่ เขาไม่เพาะ เขาปลูกเลยอะ
เยอะก็ถอนออก
เราต้องระวังเรา ต้องแข็งแรงสู้โรคไม่ได้
มะนาวต้นนี้มันมีแต่เม็ด
ปรุงรสตามชอบนะคะ ย่าจะปรุง3รสค่ะ เปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มนะคะ แต่แก้วจะให้เปรี้ยวนำเพราะแก้วชอบกินเปรี้ยวค่ะ หลังจากที่อยู่ที่นู่นก็กินน้ำพริกกะปินะคะ นี่จะกลับให้ย่าตำแล้วก็ใส่ อับกลับบ้านค่ะ ไปไว้กินที่กรุงเทพนะคะ ขอบอกว่าถ้าใส่มะอึกนะคะ น้ำพริกจะสีสวยอยู่อย่างนี้เลยค่ะ มะอึกเป็นสีเหลืองสวยนวลนะคะ แล้วก็ ถ้าอยากกินมะเขือพวงเราก็เก็บมาโรยหน้าอีกได้ค่ะ แต่แก้วชอบใส่มะอึกมากกว่านะคะ อมเปรี้ยวอมหวานนะพี่น้อง มะอึกนี่รสชาติดีมากค่ะ มียาใส่ผงชูรสไปนิดนึง ถ้าแก้วตำเองแก้วจะไม่ใส่นะคะ ผงชูรสแต่ย่าเขา เคย ไม่งั้นย่าจะไม่มั่นใจเพราะย่าเป็นกุ๊กเก่านะคะ กุ๊กนี่เขาบอกผงชูรสคืออาจารย์ของกุ๊ก ใส่อาจารย์กุ๊กหน่อย หมายถึงผงชูรส เขาจะเคยมือนี่ย่าก็เติมน้ำตาลไปอีกนิดนึง น้ำตาลปี๊บเท่านั้นนะคะ ถ้าใส่น้ำตาลทรายนี่จะไม่อร่อย ย่าบอกรสชาติจะไม่ได้เลย เหมือนแกงส้มค่ะ ย่าก็จะใส่แต่น้ำตาลปี๊บนะคะ จะไม่ปรุงด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แกงส้มกับน้ำพริกกะปิ สูตรแม่ย่าสูตรโบราณค่ะ หอมหวานอร่อยมากค่ะ เอาไว้หลายวันใส่ตู้เย็นไว้ไม่มีบูดไม่มีคาวนะคะ เพราะกะปิเราย่างให้สุกแล้วเนาะ กะปินี่เราไปย่างก็เหมือนฆ่าเชื้อโรคไปในตัวด้วยนะคะ เพราะว่า กะปิบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่า ขั้นตอนการทำเป็นยังไงเนาะ เวลาเขา ผัดหรืออะไรเราก็ไม่รู้แหละ ไม่รู้แต่ย่าจะย่างก่อน แล้วจะหอมแล้ว เนี่ยค่ะ น้ำพริกสีสวยมากพี่น้อง สีเหลืองของมะอึกก็สวยงาม
ให้ยกสักขึ้นหน่อย
แล้วก็
นี่
พริกขี้หนูเราก็โรยไปบ้างก็ได้ค่ะ
ตาลยังติดก้อน
ที่จริงย่าก็มีพริกขี้หนูธรรมดาด้วยนะคะ เพราะว่า
โชว์แบบ
ถ้าพริกขี้หนูสวนมันจะเผ็ดมากเกินไป
ยกมือขึ้นแป๊บนึง
ก็เอาลูกระเบิดลอยหน้าเขาเรียกนี่ค่ะ สวยงามอร่ามแท้แลตะลึงเลยนะคะ
สีสวยเนาะ
คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ
โอเค
ขอบคุณมากค่ะ